เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Clasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เป็นคลิปของสูตรการตีเมืองหลวงแคลนครับ สูตรในวันนี้เป็นสูตรที่ผมเพิ่งจะลองใช้ครับ มันยังไม่ค่อยคุ้นชินครับ ผมเอาไปตีสองไม้ได้สองเขตครับ เนี่ยครับ ไปตีสองไม้ได้สองเขต ส่วนอีกเขตหนึ่งตีไม่ได้สองไม้ครับ ผมตีไม่ได้สองไม้เลย ก็เป็นสูตรที่ผมเพิ่งจะลองใช้ดูครับ สูตรนี้ก็คือสูตรเป็กก้า หมูแล้วก็ซุงทะลวงศึกครับ ใช้คู่กับอาคมสุสานเหมือนอย่างเช่นเคยครับ ก็ก่อนจะไปรับชมกันฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ หรือว่า ถ้าชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับงั้นถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะตีให้ได้อย่างไรงั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับเขตแรกนี้ของเราครับก็คือเขตเหมืองหินโกเลมครับเราจะลงอาคมกระดูกเหมือนอย่างเช่นเคยครับ อาคมสุสานสิ โอเคครับเราลงอาคมสุสานครับไปที่ป้อมใหญ่ด้านหน้าครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าทางด้านหน้านี่ครับ ผมเอาลูกจ๊อกครับมาตอดหน่อยครับมาเก็บ แล้วก็เอายักษ์นำครับซุงทะลวงศึกตามครับ บอลลูนจรวดครับเก็บครัชเชอร์ด้านหน้าครับ ผมปล่อยซูเปอร์คนเถื่อนครับเป็นระยะครับเพื่อเก็บกวาดสิ่งก่อสร้างครับ ซุงทะลวงศึกเปิดทางด้านหน้าให้ได้ครับ ต้องเปิดให้ได้ครับ แล้วอย่าเปิดแค่จุดเดียวครับ ไม่งั้นทหารมันจะมากระจุกจุดเดียว เราเปิดอย่างน้อยก็สองสองจุดครับสองช่องเลยครับ ตรงนี้ผมปล่อยถังกระดูกครับไปครับ ไปรอบป้อมเมื่อกี้ครับ ถึงตาเบก้าเราแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้ ป้อมมันค่อนข้างจะเยอะครับ ส่วนด้านนี้ครับผมส่งหมูไปครับ ตรงนี้เราส่งเปก้า ตรงนี้เราส่งหมูครับ ตรงนี้ผมก็ส่งหมูมาช่วยด้วยครับ หมูตีมาถึงตรงนี้นะครับ สูตรนี้ก็ เล่นค่อนข้างจะยากหน่อยครับ ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินกับเปก้าเลยครับ โอ้โห ตียังไม่ได้ดาวเลยครับ ได้มา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามาที่สองนี้จะตีเก็บสามดาวที่เหลือยังไงครับ โอเคครับ ผมก็ลงอาคมสุสานครับ เหมือนเดิมครับ ลงไปที่ป้อมใหญ่ครับ ลงครบแล้วนะครับ สามขวด ผมก็ซุงทะลวงศึกครับ เพื่อเปิดทางครับ เราจะเก็บจาก ด้านนี้มาเลยครับ ผมส่งยักษ์ ผมส่งซูเปอร์โฮสครับ ผมเพิ่มซูเปอร์โฮสมาครับ ในไม้ที่สองนี้ครับ เอก้านำเหมือนเดิมครับ ซุงทะลวงศึกตามครับ ถังกระดูกครับ เป็นตัวล่อป้อมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป้อมใหญ่ครับ เอาถังกระดูกไปล่อป้อมครับ ไปกล้าไปถึงนี่ครับ ไปถึงป้อมใหญ่แล้วครับ หมูครับ เข้าด้านข้างนี้ครับ ปล่อยมาเรื่อยครับ ปล่อยมาช่วยเป็นระยะครับ มันจะช่วยสตันป้อมครับ ตรงนี้ป้อมพังแล้วครับ ด้านในป้อมพังแล้วครับ เป็กก้าเข้ามาด้านในครับ เป็กก้าเข้าด้านใน กระดูกมาเต็มเลยครับ มีทั้งกระดูกทั้งหมูแล้วก็ทีเด็ดแล้วครับ เป็กก้าครับ ลูกจ๊อกครับ บินข้ามภูเขาได้ครับ เนี่ยครับ เราเอามาใช้เก็บกวาดอย่างนี้แหละครับ ลูกจ๊อก มันสามารถโจมตีป้อมที่มันไม่ใช่สายอากาศได้ครับ รวมถึงโจมตีข้ามภูเขาได้ครับ เนี่ยครับ แป๊บเดียวมันไปไวมากครับ ไปแต่ละจุด มันบินข้ามภูเขาได้ครับ เหลือแต่บ้านอย่างเดียวนะครับ โอ้โห บ้านไว้สลึกเลย เหลือบ้านอย่างเดียวเราก็แตกไปจนได้ครับ โอ้โห เราตีสองไม้ได้สามดาวครับ ค่อนข้างจะยากครับสำหรับสูตรนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเขตอื่นกันเลยครับ ว่าจะตีอย่างไรครับ สำหรับเขตที่สองนี้นะครับ ก็คือเขตสวนโครงกระดูกครับ ผมจะเก็บด้านข้างก่อนครับ เอาเป็กก้านำไปครับ ไปแล้วครับ สูงทะลวงศึก เปิดทางครับ เป็กก้าไปแล้วครับ โยนยาอาคมสุสานไปครับ ตรงนี้ครับ ผมจะเก็บป้อมครับ เป็กก้าเก็บ น่าจะง่ายนะครับ ป้อมน้อย ตรงนี้เอาซูเปอร์คนเถื่อนครับ มาเก็บหอระเบิดครับ เหมือนจะเก็บไม่ได้ครับ จริงๆเอาลูกจ๊อกเก็บก็ได้ครับ ตรงนี้ครับ ผมลืมครับ เอาลูกจ๊อกว่าจะเก็บหอระเบิดครับ เสียซูเปอร์คนเถื่อนเยอะแยะครับ ยัดถังกระดูกไปครับ ยัดไปครับ มันจะลงที่จรวดด่วนจีนี่ครับ ตรงนี้โครงกระดูกก็เก็บไปเลยครับ เก็บง่ายๆครับ เราเอาถังกระดูกมาเก็บด้านข้างนี้ครับ ปล่อยทรงทะลวงศึกครับ จริงๆไม่ต้องปล่อยก็ได้ครับ มันไปตายครับ เพื่อนๆต้องจับจังหวะดีๆครับ อันนี้ผมจะลองปล่อยดูครับว่ามันจะเปิดทางหรือเปล่า โอเคครับ ไม่ต้องปล่อยแล้วครับ ทรงทะลวงศึก เราส่งซุปเปอร์ยักษ์ไปครับ ไปช่วยโครงกระดูกครับ เอ้า ระเบิดยักษ์มาครับ ผมจะเก็บหอคอยระเบิดครับ ตูม โอเคครับ จากนั้นก็ซุปเปอร์คนเถื่อนครับ แล้วก็ซุ่มทะลวงศึกครับ ดูว่าจะไปถึงหรือเปล่าครับ ผมว่าผมน่าจะให้ฐานมันเก็บไปเยอะกว่านี้หน่อยครับ โอ้แตกอีกแล้วครับ เล่นค่อนข้างทุลักทุเลครับ สูตรนี้ผมยังไม่ค่อยชินเลย ซุงทะลวงศึกครับ นำไปครับ ปล่อยหมูตาม ผมว่าผมปล่อยซุงทะลวงศึกเยอะไปครับ ปล่อยไปตายเยอะเลย ผมน่าจะเคลียร์ให้เยอะก่อนค่อยปล่อยซุงทะลวงศึกครับ ดูสิครับ ดูสิครับ กว่าจะเปิดได้เราเสียซุงทะลวงศึกไปสามตัวเลยครับ แค่กำแพงชั้นเดียวครับ เสียซุงทะลวงศึกไปสามตัว หมูเก็บด้านนี้หน่อยครับ หมูค่อยๆเก็บไปครับ ผมจะมาเก็บปืนใหญ่เนี่ยครับ โอเคครับ เราเก็บปืนใหญ่ได้แล้วครับ เล่นค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยครับ หมูทุบไปครับ ต้องพยายามเก็บป้อมใหญ่ให้ได้เยอะๆครับ ไอ้ป้อมนี้ก็น่ารำคาญครับ ป้อมนี้ก็น่ารำคาญ ป้อมไหนก็น่ารำคาญครับ กระดูกผมตีไม่ได้ โอ้โห เกือบจะได้อีกดาวแล้วครับ ได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูไม้สองครับ ว่าจะเอาสามดาวกลับคืนมายังไงครับ ไม้นี้ต้องได้สามดาวนะครับ โอเคครับ ผมจะปล่อยยาอาคมสุสานครับ มาที่ด้านหลังเลยครับ เพราะว่าทหารเราไม่น่าจะตีไปถึงครับ ไปกล้าครับ เก็บด้านนี้ครับ ซุงทะลุศึกเปิดทางด้านบนครับ แล้วก็เนี่ยครับ ทางโครงกระดูกครับ มาช่วยเป็กก้าหน่อยครับ ตรงนี้ครับ ผมส่งยักษ์กับซูเปอร์โพสไปครับ ซุงทะลวงศึกเปิดกำแพงตรงนี้ครับ ให้เป็กก้าครับ แต่ผมว่าเป็กก้าผมน่าจะตายนะ โอ้ หมูผมมาแล้วครับ ตรงนี้เราจะปล่อยหมูเป็นระยะครับ แล้วก็ซูเปอร์โพมดก็จะปล่อยเป็นระยะครับ เดี๋ยวมันโดนระเบิดตายหมดครับ ผมปล่อยซูเปอร์โพมดแล้วก็หมูที่เหลือตามครับ ตรงนี้จรวดจะพังแล้วครับ ซุงทะลวงศึกเปิดทางครับ ป้อมโหดๆจะอยู่ตรงนี้กันนะครับ ส่วนบ้านมันจะมีป้อมแค่ป้อมเดียวครับ โอเคครับ จรวดพังไปแล้วครับ เล่นค่อนข้างยากครับ สูตรนี้เล่นค่อนข้างยาก ต้องแบบ ต้องกะจังหวะในการปล่อยซุงทะลวงศึกดีๆครับ ผมเสียซุงทะลวงทะลวงศึกเยอะแล้วครับ เยอะแล้วครับ อืม คือทหารเราจะแบ่งเป็นสองทางครับ คือในส่วนของซูเปอร์ยักษ์แล้วก็เป็กก้าครับ จะเก็บคนละฝั่งกันเลย แล้วส่วนหมูนี่เราเราจะมาเสริมในช่วงท้ายๆครับ หรือเอามามาสตันป้อมก็ได้ครับ เอาปล่อยเป็นหน่วยสนับสนุนครับ โอเคครับสำหรับในตานี้ก็ตีไปสามไม้ครับ โอ้โห ตีค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยครับ แต่ก็สามารถนำไปทำสามดาวก็ได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสูตรนี้ครับ ผมลองเปลี่ยนมาใช้เป็นเป็กก้าดูบ้างครับ เพราะว่าเห็นคนอื่นใช้เป็กก้ามันโหดจังเลยครับ โอ้โห แต่ผมเอามาใช้เองเป็กก้าผมตายเร็วมากเลย หรือว่าผมอาจจะเล่นเป็กก้าไม่เก่งก็ได้ครับ สูตรนี้ใช้เป็กก้าคู่กับซูเปอร์ยักษ์ครับ แล้วก็หมูครับ คู่กับอาคมสุสานครับ เป็นสูตรที่ต้องแบ่งงานมันดีๆครับ อย่าปล่อยมั่วครับ ต้องแบ่งงานกันครับว่าเป็กก้าจะไปทางไหน แล้วก็ซูเปอร์พ่อมดกับหมู เอ้ยซูเปอร์ยักษ์กับหมูจะไปทางไหนครับ ก็ต้องแบ่งงานกันดีๆครับซุงทะลวงศึกต้องกะจังหวะเปิดกำแพงดีๆครับ ไม่งั้นเสียซุงทะลวงศึกฟรีเลยครับ เป็นสูตรที่ต้องทำความเข้าใจมันหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถทำสามดาวตีสองไม้ได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ดูแล้วก็นำไปฝึกก็ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการตีแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ